ทำไมสัมผัสถึงทรงพลังกว่าคำพูด ลองหลับตาแล้วนึกถึงคนที่คุณรู้สึกผูกพันมากที่สุดในชีวิต อาจเป็นคนรัก คนในครอบครัว หรือใครสักคนที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูก สิ่งหนึ่งที่แทบทุกคนมีร่วมกัน คือการสัมผัส อาจเป็นการโอบไหล่เบาๆ ตอนคุณเหนื่อย การแตะหลังมือในวันที่คุณเศร้า หรือแค่การเดินเคียงกันโดยไม่ตั้งใจให้แขนชนกัน สัมผัสเล็กๆ เหล่านี้ไม่ได้แค่ทำให้ร่างกายรู้สึกดี แต่มันกระตุ้นโดปามีนและออกซิโทซิน ซึ่งเป็นสารเคมีแห่งความสุขและความผูกพันในสมอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นอย่างลึกซึ้ง โดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดเลย แต่ในขณะเดียวกัน การสัมผัสก็เป็นสิ่งที่บางมาก บางจนถ้าใช้ผิดจังหวะ หรือแรงเกินไป มันอาจทำให้คนอีกฝ่ายรู้สึกไม่ปลอดภัยแทน วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึง 5 สัมผัสเพิ่มโดปามีนแบบธรรมชาติ ที่ทั้งปลอดภัย นุ่มนวล และสามารถสร้างความรู้สึกหวั่นไหวได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิง ที่คุณอยากให้เธอรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่ใกล้คุณ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องหยอด แต่ทำให้หัวใจเต้นแรงได้ ด้วยสัมผัสที่มีความหมาย สัมผัสที่ 1 การมองด้วยสายตา ก่อนที่มือจะสัมผัสได้จริง สายตาคือการสัมผัสแรกของจิตใจ ในงานวิจัยของดรอาร์เธอร์ อารอน จากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กพบว่าการสบตากันอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาเพียง 4 นาที สามารถทำให้คนแปลกหน้ารู้สึกผูกพันกันได้ ในระดับที่สมองหลั่งออกซิโทซินออกมาจริง ๆ เพราะสายตาไม่ใช่แค่การมอง แต่คือการรับรู้ เวลาคุณสบตาใครอย่างนิ่งพอและอบอุ่นพอ มันส่งสัญญาณบางอย่างไปว่า ฉันเห็นเธอ ฉันอยู่ตรงนี้ และฉันไม่รีบหนีไปไหน นี่คือจุดเริ่มต้นของ skinship ทางใจ โดยยังไม่ต้องแตะตัวกันเลยด้วยซ้ำ ในความสัมพันธ์ การใช้สายตาอย่างตั้งใจในช่วงเวลาสั้นๆ เช่น ตอนพูดคุยเรื่องบางอย่างที่มีอารมณ์ร่วม หรือหลังจากเธอพูดจบ แล้วคุณเว้นจังหวะเล็กน้อยก่อนจะตอบกลับ เพียงเท่านี้ สมองของเธอก็จะเชื่อมโยงความรู้สึกปลอดภัยกับคุณทันที อย่ารีบหลบตา เพราะสายตาที่นิ่งเกิน 1 วินาทีแต่ไม่แข็ง เป็นช่วงเวลาทองของการจุดประกายโดปามีน ลองซ้อมแบบง่ายๆได้เลย เวลาคุณคุยกับคนที่คุณชอบ ให้ฟังอย่างตั้งใจ ไม่ต้องจ้องตลอด แต่ทุกครั้งที่สายตาชนกัน ให้ค้างไว้แค่เสี้ยววินาที แล้วยิ้มบางๆ ด้วยความรู้สึกอบอุ่น ไม่เร่งรุก มันจะเป็นการสื่อสารที่ทรงพลังมากกว่าคำพูดหลายเท่า สัมผัสที่ 2 โทนเสียงและการเอื้อนอารมณ์ สัมผัสไม่ได้เกิดแค่ที่ผิวหนัง เสียงก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของสัมผัสที่แทรกซึมถึงใจได้ลึกมาก เวลาคุณพูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่ง อบอุ่น และมีจังหวะที่ไม่รีบ สมองของคนฟังจะตีความว่า คุณคือพื้นที่ปลอดภัย เสียงที่มีความถี่กลางต่ำ ช่วยให้ร่างกายของคนฟังหลั่งโดปามีนและออกซิโทซิน เพราะมันคล้ายเสียงของคนที่กำลังปลอบโยน ลองนึกถึงตอนคุณฟังคนที่คุณไว้ใจพูดกับคุณด้วยน้ำเสียงเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะ หรือ เหนื่อยไหม คุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างช้าลง หัวใจเต้นช้าลงนิดหนึ่ง นั่นคือผลทางประสาทของเสียงที่สัมผัสได้ในความสัมพันธ์ การใช้เสียงอย่างมีอารมณ์ คือการสร้างสัมผัสที่สอง เคล็ดลับคือ พูดช้ากว่าปกติ 10% และลดระดับเสียงลงเล็กน้อยในตอนท้ายประโยค มันทำให้เสียงคุณมีพลังเชิงอารมณ์โดยไม่ต้องพยายามเลย เช่น เวลาพูดว่า วันนี้ดูเหนื่อยๆนะ ถ้าคุณลดเสียงลงเล็กน้อยตรงคำว่า นะ ประสาทของเธอจะรับรู้ว่าคุณกำลังใส่ใจ ไม่ใช่แค่พูดผ่านๆ ในทางกลับกัน เสียงที่เร่ง รีบ หรือสูงเกินไป จะกระตุ้นคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียด ดังนั้นการควบคุมน้ำเสียง คือการควบคุมพลังของสัมผัส โดยไม่ต้องแตะเลยแม้แต่นิดเดียว สัมผัสที่ 3 การแตะตัวอย่างมีเจตนาอ่อนโยน นี่คือ skinship จริงที่หลายคนกลัวพลาด แต่ความจริงแล้ว ถ้าคุณเข้าใจหลักจิตวิทยาของสัมผัส มันจะกลายเป็นเครื่องมือสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งมาก มนุษย์เรามีโซนสัมผัสที่เรียกว่า safe zone เช่น แขน ท่อนแขน หลังมือ หรือไหล่ ส่วนเหล่านี้สามารถแตะได้โดยไม่กระตุ้นสัญญาณอันตรายในสมอง ตรงข้ามกับโซนที่เป็น personal zone เช่น เอว หลัง คอ ซึ่งถ้าแตะโดยไม่มีบริบททางอารมณ์มาก่อน จะทำให้คนรู้สึกถูกละเมิด ดังนั้น ถ้าคุณอยากสร้างความผูกพันด้วยสัมผัส ให้เริ่มจาก safe zone เสมอ เช่น การแตะไหล่เบาๆ ระหว่างหัวเราะในบทสนทนา หรือการส่งของให้แล้วมือสัมผัสกันนิดเดียว สิ่งเหล่านี้เรียกว่า micro touch สัมผัสสั้นๆ ที่กระตุ้นโดปามีน แต่ไม่กระตุ้นระบบป้องกัน งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียพบว่า เพียงการแตะเบาๆ ที่ท่อนแขนในช่วงเวลาที่เหมาะสม สามารถทำให้ระดับโดปามีนเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 30% และผู้หญิงที่ได้รับสัมผัสแบบนี้ มักประเมินคู่สนทนาว่า อบอุ่น น่าไว้ใจ และน่าดึงดูดมากกว่าเดิม จังหวะสำคัญมาก สัมผัสที่ดีคือสัมผัสที่เกิดระหว่างอารมณ์ดี ไม่ใช่ระหว่างความเงียบหรือการบังคับ เพราะร่างกายของอีกฝ่ายจะจดจำบริบทของสัมผัสนั้นไว้ พูดง่ายๆ คือ อย่าแตะเพราะอยากแตะ แต่ให้แตะเพราะอารมณ์พาไป และคุณเองก็รู้สึกจริง สัมผัสที่ 4 การอยู่ใกล้โดยไม่แตะ ในภาษาญี่ปุ่นมีคำว่ามา หมายถึง พื้นที่ว่างที่มีความหมาย บางครั้งความใกล้ชิดที่ไม่ได้แตะกลับสร้างแรงสั่นสะเทือนในใจได้มากกว่า เช่น การเดินข้างกันโดยไหล่ห่างกันไม่ถึงคืบ หรือการนั่งข้างกันโดยมือเกือบชน ร่างกายของเรามีระบบประสาทที่ชื่อว่า Mirror Neuron มันจะทำงานทันทีเมื่อเรารับรู้ว่าร่างกายของเราอยู่ในระยะที่สามารถสัมผัสได้ และสิ่งที่น่าสนใจคือ แค่ความเป็นไปได้ที่จะถูกแตะ ก็เพียงพอให้สมองหลั่งโดปามีน นี่คือเหตุผลที่บางช่วงเวลาของการอยู่ใกล้กันโดยไม่ต้องแตะ กลับรู้สึกหวั่นไหวที่สุด ในความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิง จังหวะเหล่านี้ คือช่วงเวลาที่สร้างแรงดึงดูดเชิงอารมณ์ โดยที่ยังไม่ล่วงเกิน หรือทำให้รู้สึกอึดอัด วิธีฝึกคือ เวลาอยู่ใกล้คนที่คุณรู้สึกดีด้วย อย่ารีบแตะหรือพูดอะไรตลอดเวลา ให้เงียบและอยู่ในจังหวะนั้นสักครู่ ปล่อยให้พลังของระยะห่างที่พอดีทำงานของมัน คุณจะรู้สึกถึงแรงสั่นบางอย่างในอากาศ และบางครั้ง แค่การอยู่ใกล้โดยไม่พูดอะไรเลย กลับทำให้ความสัมพันธ์ขยับเข้าใกล้กว่าคำพูดนับพันคำ สัมผัสที่ 5 การใส่ใจหลังสัมผัส สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือ พลังของสัมผัสไม่ได้อยู่แค่ตอนเกิดขึ้น แต่คือหลังจากนั้น เวลาคุณแตะใครด้วยความตั้งใจดี สมองของเธอจะสร้างความทรงจำใหม่ขึ้นมาทันที แต่ถ้าหลังจากนั้นคุณเฉยชา หรือทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สมองของเธอจะตีความว่ามันไม่สำคัญ และความรู้สึกดีจะค่อยๆ จางลง ในทางกลับกัน ถ้าหลังจากสัมผัสแล้วคุณมีท่าทีใส่ใจ เช่น ยิ้มเบาๆ มองตาสักนิด หรือพูดประโยคที่อ่อนโยน โดปามีนจะคงอยู่ในระดับสูงนานขึ้น เพราะสมองจะบันทึกว่า สัมผัสนั้นมีความหมาย นี่คือสิ่งที่คนมีเสน่ห์ทางอารมณ์เข้าใจดี พวกเขาไม่ได้แตะเก่ง แต่รู้จักดูแลอารมณ์หลังสัมผัส เช่น หลังจากคุณจับมือใครตอนช่วยเดินข้ามถนน อย่ารีบปล่อยและหันไปพูดเรื่องอื่นทันที ลองพูดประโยคง่ายๆ เช่น ขอบคุณที่เดินด้วยกันนะ หรือ ระวังพื้นลื่นนะ มันดูเล็กน้อย แต่คือการขยายความรู้สึกดีให้ยาวขึ้นหลายเท่า ในท้ายที่สุด สัมผัสที่ดีไม่ใช่เรื่องของเทคนิค แต่มันคือความตั้งใจที่ส่งผ่านทางร่างกาย ทุกสัมผัสมีพลังสร้างหรือทำลายความรู้สึกได้เท่ากัน แต่ถ้าเราสัมผัสด้วยหัวใจที่นิ่ง อ่อนโยน และเคารพอีกฝ่าย ร่างกายจะกลายเป็นภาษาระดับลึกที่สื่อสารได้มากกว่าคำพูด เพราะมนุษย์เราไม่ได้ต้องการคนที่เก่งพูด แต่ต้องการคนที่อยู่ใกล้แล้ว ใจมันสงบ สัมผัสที่ดี คือสัมผัสที่ทำให้ใจอีกฝ่ายนิ่ง และเมื่อใจนิ่ง โดปามีนกับออกซิโทซินจะทำงานเอง จนความรู้สึกดีนั้นขยายเป็นความผูกพันที่ยาวนาน หากคุณอยากให้คนคนหนึ่งรู้สึกดีกับคุณมากขึ้น ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องแสดง
แค่ฝึกอยู่ใกล้ในแบบที่อีกฝ่ายรู้สึกปลอดภัย และใส่ใจในทุกสัมผัสเล็กๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างกัน เพราะความรักที่ยั่งยืน มักเริ่มจากสัมผัสที่เรียบง่าย แต่ตั้งใจจริงที่สุด